สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีทุกคนที่ มักการตกปลาคือผมครับ มื้อนี้สิมาแนะนำวิธีการตั้งทุ่นแบบ ตั้งทุ่นตกปลาแบบ balance ครับผม balance ครับพี่น้อง ตั้งทุ่นตกปลาแบบ balance มันตั้งจั่งใดครับ มาเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ อันนี้ อันนี้คือผมขึ้น ผมขึ้นสายหน้าไว้แล้วครับ สายหน้าก็จะมีนะครับ สายจากปลายคันมาก็จะมี stopper ตัวบนสองตัว ตัวเสียบทุ่น มีทุ่นครับ แล้วก็มี stopper ตัวล่างสองตัว แล้วก็ stopper ตัวกันตะกั่วแล่น กันตะกั่ววิ่งขึ้นวิ่งลงครับ แล้วก็มีตะกั่ว มีดวงเบ็ดครับ การตั้งทุ่นแบบ balance คือตั้งขั้นแรกนี่เราต้องมาชั่งหา ต้อง ต้องมาชั่งน้ำหนักทุ่นครับ ชั่งน้ำหนักทุ่นแบบใดคือ เรานับเบิ่งว่า ทุ่นเรามีจักข้อ อันนี้ทุ่นของผมมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดข้อ เจ็ดข้อนี่คือ ผมจะ ผมจะตั้งให้ทุ่นมันโผล่ขึ้นมาจากเหนือผิวน้ำห้าข้อนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับห้าข้อ ขั้นแรกเราก็จะ ชั่ง ชั่งเบิ่งคือมันต้อง ต้องใส่ดวงเบ็ดรวมกันไปเลยนะครับ คือใส่ทุกอย่างเลย ประกอบดวงเบ็ด ชั่งน้ำหนักตะกั่ว พร้อมดวงเบ็ด ขอเบ็ดต้องใส่นำนะครับ ถ้าบ่ใส่ขอเบ็ดนี่ มันจะบ่ มันจะบ่แม่นการตก การตั้งตกแบบ balance ครับ การตั้งตกแบบ balance คือว่าต้อง ใส่ทุกอย่าง ใส่ขอเบ็ดพร้อม ชั่งน้ำหนัก ให้ทุ่นลอยเหนือผิวน้ำอยู่ห้าข้อสีนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวขออนุญาต ปรับกล้องครับ นี่ แป๊บ นี่นะครับ อันนี้คือเป็นกระบอกตั้งทุ่นของผม ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลอง สมมติว่าเราอยู่หน้างาน เราโยนลงไปปุ๊บ แต่ว่าคันเราอยู่หน้างานหลีมันต้องรูดขึ้นประมาณจัก ประมาณจัก สามสิบเซนนะครับ แต่ว่านี่กระบอกตั้งทุ่นผมมันสั้นผมก็เลยได้เลื่อนขึ้นมา ขั้นแรกเราก็ทิ้งลงไปครับ ทิ้งลงไป ทิ้งไปปุ๊บ อันนี้คือ ตะกั่วมันหนัก นี่ครับพี่น้อง ทิ้งลงไปแล้วมันจม ทุ่นมันจม ตะกั่วมันหนัก เราต้องมาตัดตะกั่วตรงนี้ออกครับ ตัดตะกั่วตัวนี้ออก ตัดออก นะครับ ตัด ตัดเท่ากับนี้เอากรรไกรนี่ครับ ตัด ตัดตะกั่วออก พอตัดปุ๊บเท่ากับถ้อยลงไปครับ ตอนถ้อยลงไปนี่ต้องสายต้องจมน้ำนะครับเด้อ อันนี้ก็ยังจมอยู่ครับ ตัดออกอีกครับ ถ้าเป็นทุ่น อย่าตัดออกเทียหลายนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นทุ่นหาง ตกแบบ balance แนะนำแนะนำให้เอา เป็นทุ่นหางหางกวางนะครับ เพราะหางกวางมันจะยกโตได้ดีครับ ตัดออกอีกครับ อย่าตัดหลายนะครับพี่น้อง ตัดหลายมันสิเลยครับ ตัดแล้วก็ทิ่มลงไปครับสั่ง อันนี้ก็ยังจมอยู่ครับเห็นไหมยังจมอยู่ ตัดออกอีกครับ ถ้อยหลายเทียเติบด้วยครับเด้อ ถ้อยหลายเทียเติบ เพราะว่า นี่ครับถ้อยลงไปครับ สายจมน้ำครับสะบัดสายจมน้ำปึ๊บ อันนี้ก็ยังจมอยู่ครับเห็นไหมยังจมอยู่ยังบ่ได้เลยครับ ยังบ่ได้ ตัดไปเรื่อยๆครับเอา ตัดไปเรื่อยๆ ปึ๊บนี่ครับอันนี้เริ่มเริ่มจะลงซ่าแล้วครับเนี่ย ตัดออกอีกครับ ตัดจนจนกว่ามันจะโผล่หาขอสีแล้วพี่น้อง จนกว่าหางทุ่นเขาจะโผล่เหนือน้ำหาขอสี ปึ๊บนี่ อ่าอันนี้ อันนี้ก็พันได้ครับ ยังพันได้อยู่ครับ พยายาม อ่า ยังบ่ได้ครับ อันนี้ก็เริ่มเริ่มจะได้แล้วครับ นี่ครับ พยายามตัดออกทีละหน่อยด้วยพี่น้องคันตัดหลายมันสิเลยครับ อย่าใจร้อนนะครับการตั้งทุ่นนี่ต้องใจเย็นครับ ใจเย็นตัดออกทีละหน่อยถ้อย อันนี้ก็นี่ครับนี่ เอามาเบิ่งไกลๆครับ ครับ นี่โผล่ขึ้นมานิดนึงแหละครับเนี่ย นี่ถือว่าโผล่ขึ้นมานิดนึงละยังบ่ได้อยู่ครับ ต้องให้มันโผล่ขึ้นมาหาขอสีนะครับ หาขอสีได้ไหมครับ จึ๊บ ต่อลงไปอีกครับ สายจมน้ำครับ ปึ๊บ อันนี้โผล่ขึ้นมาหนึ่งขอแล้วครับ โผล่ขึ้นมาหนึ่งขอแล้ว ตัดออกอีกครับ ใช้เวลาโดนเติบนะครับ ตั้งทุนแต่ละเทื่อนี่ใช้เวลาโดนเติบ ปึ๊บ นี่ครับ นี่ครับ วัดสายจมน้ำครับ สายต้องจมน้ำนะครับเด้อ เวลาไป อยู่หน้างานหรือสายต้องจมน้ำนะครับ อันนี้โผล่มา นะครับโผล่มาสองขอแล้ว แต่ว่าเขายังบ่เอาส่ำนี้ครับเขาจะเอาห้าขอครับ เขาจะเอาห้าขอเขาก็ต้องตัดตะกั่วอีกครับ จึ๊บ ตอนนี้สามขอแล้วครับ เห็นไหมครับ จึ๊บ นี่สามขอไอ้สี่ขอแล้วครับ สี่ขอครึ่งแล้วครับ เกือบห้าขอแล้วครับนี่ นี่ อันนี้ ใกล้จะได้แล้วครับเนี่ย ใกล้ได้แล้วพี่น้องครับเอามือใกล้ ใกล้จะได้แล้ว ใกล้จะได้แล้วครับ ตัดออกอีกนิดนึงครับ นิดเดียวพี่น้อง นิดนึง พอลงไปไหมครับ จึ๊บ สำหรับสายจมน้ำครับ นี่ครับ นี่ครับ ถือว่าได้แล้วครับนี่ ไฟมันเป็นเงาไฟเนาะ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ บ่ชัด เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องนะครับ นี่ครับนี่ นี่ เห็นไหมครับ ทางนี้ดีกว่า เออ นี่ชัดกว่าครับนี่ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็ถือว่าได้นะครับนี่ ห้าข้อนี่ได้แล้วครับ เพราะ ไอ้ ตั้งทุ่นได้ห้าข้อแล้วนี่ เฮ็ดจั่งใดต่อครับ พอเราหาตั้งทุ่นได้ห้าข้อแล้ว ตั้งทุ่น โผล่เหนือน้ำห้าข้อสี เราเฮ็ดจั่งใดต่อครับบัดนี้เราก็จะหาหน้าดินครับ หาหน้าดิน สำหรับผมนี่ คือนี่ครับ มันโผล่เหนือน้ำห้าข้อสี ผมจะตก ผมจะตกอยู่สามข้อสีครับ หาหน้าดินหาหน้าดินเอาหยังหา นี่ครับยางลบนี่ครับ เอายางลบ กอใส่ปลายดงเบ็ดครับ เอายางลบกอใส่ปลายดงเบ็ด นี่แบบนี้ครับ แล้วเราก็ถอยลงไปครับบัดนี้ ถอยลงไปครับนี่ ถอยลงไปปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ยังโมโพครับ ยังโมโพ เฮ็ดจั่งใดครับลูดขึ้นมาครับลูดต็อปเปอร์นี่ครับ ลูดต็อปเปอร์ตัวบนครับพี่น้อง ลูดต็อปเปอร์ตัวบนขึ้นมาอีกครับ ลูดต็อปเปอร์ตัวบนขึ้นมา ให้ทุ่นโผล่เหนือน้ำอยู่ห้าข้อสีครับ พอเราลูดปุ๊บเราก็ถอยลงไปอีก ปึ๊บ อันนี้โผล่มา เครื่อง เครื่องขอมันทันได้ได้ครับ ทันได้ ลูดขึ้นมาอีกครับ ลูดตัวบนตัวล่างนะครับลูดขึ้นมาอีกครับ อันนี้ก็ถอยลงไปไหมครับสมมติว่าถอยลงไปปุ๊บ สายจมน้ำครับ ยังทันได้ได้อีกครับนี่ พอจะโผล่มาสองข้อสี หลุดไหมครับ หลุดไหมครับ ว่าเราต้องการตก ให้ตกสามข้อสีให้ให้ทุ่นโผล่เหนือน้ำอยู่สามข้อสี ปึ๊บ ใกล้จะได้แล้วครับ ใกล้จะได้แล้ว สามข้อยังไม่ได้อยู่ครับ ถึงมันอีกนิดเดียวนิดเดียว พอลงไปอีกครับ สายจมน้ำนะครับสะบัดสายจมน้ำนะครับ อันนี้เลยครับนี่ร้อนเลย ผมรูดขึ้นมาหลายโพด การตั้งทุ่นนี่ต้องใจเย็นครับใจเย็นครับใจใจร้อนบ่ได้ครับ มีผลนะครับมีผลการตั้งทุ่น นี่ครับนี่สามขอสีพอดีพี่น้อง สามขอสีพอดีครับนี่ เบิ่งครับ ชัดปะ เออนี่ครับนี่สามขอสีพอดีครับ สามข้อสีพอดี นี่ครับ อันนี้คือ เสร็จแล้วครับ วิธีการตั้งทุ่นตกปลาแบบ บาลานซ์ บาลานซ์แตะเพิ่นบาลานซ์แตะ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งไอ้สมมุติว่าเราเราตั้งทุ่นไว้โผล่เหนือน้ำสาม สามข้อสี แล้วเบิ่งดวงเบ็ดเรามันจะอยู่แบบใดก็มาเบิ่งนะครับ จึ๊บ นี่ครับ ขออนุญาตปิดไฟตัวนี้ครับ นี่โผล่เหนือน้ำสามข้อสีครับ สายจมน้ำครับ นี่ดวงเบ็ดเราจะแตะพื้นพอดีเลยครับ นี่คือ คือเหงี่ยเราจะแตะพื้นพอดีนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ ทึบนี่ครับนี่เหงี่ยแตะพื้นพอดีครับ อันนี้คือการตั้งตกแบบบาลานซ์ ตั้งห้าตกสามครับ นี่คือการตั้งตกปลาแบบตั้งทุ่นตกปลาแบบบาลานซ์แตะตั้งห้าตกสามพี่น้อง ก็อันนี้คือแบบวิธีของผมนะครับ ส่วนผู้อื่นเพิ่นสิตั้งแบบใดผมบ่รู้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการตั้งของผม ถ้าผู้ใดมักก็เอาไปใช้ครับ ถ้าผู้ใดมักแบบวิธีการตั้งตกแบบนี้ก็เอาไปใช้เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ ผมก็ว่าก็คืออันนี้ผมมีความรู้ในตัวนี้ผมก็เลยเอามาไอ้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ไอ้มักตกปลาคือผมนี่ก็เบิ่งไว้ครับวิธีการผู้ใดยังบ่ทันได้รู้จักเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นวิธีการตั้งตกปลาแบบบาลานซ์แตะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้รู้จักก็นี่แหละครับ วิธีการตั้งตกปลาแบบบาลานซ์แตะ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ